สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำความสะอาดหัวขวานขึ้นสนิมตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมาแกะสลักลวดลายบนหัวขวานด้วยไฟฟ้ากันนะครับ ครับ ขวานที่ผมใช้วันนี้นะครับ ก็จะเป็นขวานทรงลิ่มนะครับ เก่าขึ้นสนิมนะครับ ขวานตัวนี้นะครับ เป็นของคุณตาผมเองนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาทำความสะอาดนะครับกำจัดสนิม แล้วก็จะมาแกะลวดลายนะครับ ด้วยไฟฟ้า โอเค เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์แล้วก็ดูวิธีการทำกันเลยครับ ก็อุปกรณ์หลักๆของเรานะครับ ก็จะมีครับเป็นเครื่องชาร์จแบตเตอรี่นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ หรือว่าถ้าใครไม่มีเครื่องชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยก็สามารถใช้ power supply หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ที่สามารถปล่อยกระแสไฟฟ้า สิบสอง โวลต์ได้นะครับ ผมเคยเห็นนะครับ มีฝรั่งบางคนนะครับ ใช้ตัวสายชาร์จแบตโทรศัพท์ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันครับ แต่ว่าผมไม่แนะนำเพราะเอ่อเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยนะครับ ก็จะมีเป็นภาชนะนะครับ เอาไว้ใส่น้ำนะครับ แล้วก็จะมีเกลือครับผม เป็นเกลือแกงธรรมดานะครับ ที่เราไว้ประกอบอาหารนะครับ แล้วก็หัวขวานของเรานะครับ หรือว่าจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ เช่นใบมีดที่ขึ้นสนิม หรือว่าเป็นโลหะต่างๆนะครับ ที่ขึ้นสนิมที่เราอยากจะทำความสะอาดนะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เช่นเดียวกันครับผม ใส่น้ำลงในภาชนะของเรานะครับ เป็นน้ำเปล่าน้ำธรรมดานี่แหละครับ ใส่เกลือนะครับ ปริมาณนี้ก็ต้องกะๆเอานะครับ เพราะว่าภาชนะของแต่ละคนไม่เท่ากัน ก็ให้ผสมไปนะครับ แล้วเราลองคนดู แล้วก็ลองเอาลิ้นแตะๆดูนะครับ ถ้ามันออกรสชาติเค็มๆแล้วเนี่ย ก็ใช้ได้แล้วครับ ครับ เอาหัวขวานของเรานะครับ มาผูกกับลวดนะครับ ในลักษณะแบบนี้ แล้วก็ใส่ลงไปเลยครับ ครับ หาแท่งเหล็กนะครับ อันหนึ่ง ถ้าเป็นสนิมนะครับ ก็ให้เราเอากระดาษทรายขัดๆหน่อยนะครับ กระแสไฟฟ้าจะได้ไหลผ่านดีขึ้นนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ครับ ต่อมาเราก็จะใช้ตัวขั้วบวกนะครับ ของที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ต่อเข้ากับตัวแท่งเหล็ก แล้วก็ขั้วลบนะครับ ต่อเข้ากับหัวขวานนะครับ เสียบปลั๊กเปิดเครื่องครับผม ตอนนี้ก็เกิดปฏิกิริยาขึ้นแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่ามีฟองนะครับ เต็มเลยนะครับ เราก็จะทิ้งเอาไว้นะครับ สี่สิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ นะครับ แล้วก็มาล้างทำความสะอาดหัวขวานนะครับ ด้วยแปรงนะครับ เราจะขัดด้วยแปรง หลังจากที่เราทำความสะอาดด้วยไฟฟ้าแล้วก็ขัดแปรงแล้วนะครับ ก็จะได้หัวขวานออกมาในลักษณะอย่างนี้เลย ครับ ก็สนิมจะหลุดออกไปทั้งหมดเลยนะครับ หัวขวานจะสะอาดกว่าตอนแรกเยอะมาก นะครับ ดูดีกว่าตอนแรกเยอะเลย นี่ผมก็เอาหัวขวานไปแต่ง ทรงมานะครับ ตรงที่ผิวมันไม่เท่ากันนะครับ ปรับให้ผิวหน้ามันเท่ากัน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยครับ ต่อมานะครับ เราก็จะแปะด้วยเทปนะครับ หรือว่าเป็นสติกเกอร์ไวนิลนะครับ อันนี้ผมไม่มีสติกเกอร์ไวนิลก็เลยใช้เป็นเทปเอานะครับ นี่เราก็แปะเทปเสร็จแล้วนะครับ ทั้งสองด้าน ก็เทปนะครับที่ใช้นะครับ ก็ให้เป็นเทปที่สามารถกันน้ำได้นะครับ เพราะว่าขั้นตอนการแกะสลักเนี่ยเราต้องใช้น้ำด้วยนะครับ ถ้าใครมีสติกเกอร์นะครับ ก็จะทำงานได้สะดวกขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบนะครับที่ผมลองวาดดูนะครับ เป็นลายที่ผมจะแกะลงบนหัวขวานนะครับ ก็ผมก็เอาหัวขวานเนี่ยมาทาบลงบนกระดาษ แล้วก็ วาดออกมานะครับ ก็จะอันนี้เป็นสองฝั่งนะครับ อันนี้ฝั่งหนึ่งแล้วก็อันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวผมก็จะตัดนะครับแบบแล้วก็ไปทาบลงบนหัวขวาน แล้วก็จะฉลุลายออกมานะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับผมก็ตัดแบบออกมานะครับ แล้วก็แปะด้วยเทปกาวสองหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาแปะลงบนหัวขวานกันเลยนะครับ ก็เลือกตำแหน่งนะครับ ให้พอดี กับที่เราทำเอาไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็เอา มีดนะครับ หรือว่าคัตเตอร์เนี่ยฉลุลายออกมานะครับ ตรงที่ผมทำเป็นสัญลักษณ์กากบาทเนี่ยผมก็จะฉลุมันออกมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จกันเลยครับ ครับ อันนี้ก็คือหัวขวานที่เราทำการแกะฉลุลวดลายเสร็จแล้วนะครับ ก็ขั้นตอนนี้ก็หมดเวลาไปเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยครับ ก็อาจจะไม่ได้ละเอียดไม่ได้คมมากนะครับ เพราะว่าไอตัวสกอตเทปของผมเนี่ยมันเหนียวนะครับ แล้วก็ แกะยากนะครับ ถ้าเป็นสติกเกอร์ที่เป็น ไวนิลก็น่าจะดีกว่านี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าจะเป็นยังไง ครับ เราก็มาถึงขั้นตอนการแกะสลักลายลงบนหัวขวานของเราแล้วนะครับ อุปกรณ์ก็คือเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็ นี่ครับ น้ำเกลือนะครับ ก็เป็นแบบน้ำเกลือเหมือนที่ใช้ทำความสะอาดหัวขวานนะครับ เราก็จะใช้น้ำเกลือ แล้วก็ ตัวชาร์จแบตเตอรี่เหมือนเดิม โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ให้จำไว้นะครับว่าให้เอาขั้วบวกนะครับ ต่อเข้ากับชิ้นงานนะครับ สีแดงสายแดงเนี่ยต่อเข้ากับชิ้นงานนะครับ เปิดพื้นที่นะครับ ให้ไฟฟ้าไหลผ่านได้นะครับ ก็มีเราผมจะใช้เป็นคัตเติ้ลบัดนะครับ พันสำลีนะครับ จุ่มลงไปในน้ำเกลือนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาขั้วลบนะครับ สีดำเนี่ยหนีบ เข้าไปนะครับ อ่า เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใช้ตัวนี้จิ้มลงไปบนผิวงานเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กแล้วเรามาดูกัน ค่อยๆจี้ไปนะครับ ก็ให้มันทำปฏิกิริยาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราถ้าเราอยากได้ลายที่เป็นแบบร่องลึกๆเนี่ย ก็ให้เราทำหลายๆครั้งนะครับ หลายๆรอบ นะครับ เราก็จะได้ ถ้าเราทำหลายๆครั้งหลายๆรอบนะครับ เราก็จะได้ ลายที่ลึกนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่ผมแกะสลักไปนะครับ ตอนนี้ก็ฟ้ามืดกันเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูกันนะครับ ว่าผลออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ และนี่ก็คือผลงานที่ได้ออกมานะครับ ก็จะเป็นลวดลาย นะครับ ถ้าเราจิ้มนานๆนะครับ แล้วก็ทำหลายๆครั้งเนี่ยเราก็จะได้ ร่องแล้วก็ลายที่ลึกนะครับ ดูฝั่งนี้บ้าง ครับ นี่ผมก็ทำเป็นลายพุ่มข้าวบินนะครับ ตรงกลางเป็นพุ่มข้าวบิน โอเคนะครับ แต่ยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวผมจะลมดำนะครับ จะลมดำตามร่อง แล้วเดี๋ยวผมก็จะขัดด้วยกระดาษทรายอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไง น้ำยาลมดำที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นน้ำยาลมดำสูตรเย็น เราสามารถทาลงบน เหล็กโลหะได้เลยนะครับ แค่เราทำความสะอาดนะครับ ผิวงานแล้วเราก็สามารถทาน้ำยาลมดำได้เลยครับ ครับ อันนี้ก็เป็นผลงานสุดท้ายที่ออกมานะครับ หลังจากที่ผมรมดำแล้วก็ขัดด้วยกระดาษทรายแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คืออีกฝั่งหนึ่ง นะครับ อันนี้ผมเอาไปลงดำแล้วก็ตรงนี้ผมใช้ เครื่องเจียช่วยขัดนะครับ เพราะว่าผิวเนี่ยมันไม่เรียบ ใช้กระดาษทรายขัดเนี่ยยากนะครับ ผมเลยไปเอาเครื่องเจีย ค่อยๆไล่แต่งไปนะครับ ก็ได้ออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ผมคงไว้เดิมๆ ผมว่ามันเท่ดีนะครับ ดูสินๆดี
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับคลิปการทำความสะอาดหัวขวาน แล้วก็แกะลวดลายบนหัวขวานด้วยไฟฟ้านะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ให้กำลังใจผมได้โดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ เพราะว่านี่ก็เป็นการทำครั้งแรกของผมเหมือนกัน มีอะไรที่ผิดพลาดก็ติชมกันได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมานำเสนอคลิปดีๆอย่างนี้อีกเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมเรียนรู้อะไรมาเนี่ยผมก็จะมาแบ่งปันกันนะครับ โอเคครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ